แม่ดูเสียงเนื้อมัน
นี่วันที่พี่ถ่ายไว้นั่นเฮ้ยอะไรเว้ยเฮ้ยอะไรเว้ย ครับสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ
มาเด้อมาเด้อ
ครับ วันนี้พาพี่พาน้องมาหากินซอยจุครับวันนี้ ริมกระท่อมเลยเนาะพานมืดเนาะ
โอ้ย
เนื้อก็
ครับอยู่ติดนา
สวยๆครับเนี่ย เนื้อกำลังดีเลยครับเนี่ย ดู โอ้ตับ
ตับกับนี่
ปลากีดิวเอา
ตับติดกีบเด้อ
จัดไปจัดไปจัดไปวันนี้ ไป มากินด้วยกันเด้อ FC ทุกท่านครับ เนี่ยบรรยากาศครับริมทุ่งนาเลยเนี่ย บรรยากาศกำลังดีเลย น้ำกำลังมาครับ ไป จัดกันยาวๆครับวันนี้ ริมทุ่ง
ยิ้มทุก
บน
เอาไหม
เอาครับเดี๋ยวเบิร์นครับ
ตรงแดงไหมเอ้ยคนไฟกัน
นี่ครับ เชฟทุ่งครับ
เราได้เอาเกลือมาไหม
ตายพ่อแม่คือ ทำท่านี่เนี่ย
มีเกลือ พริกไทย
เออเชียวมาเซอร์ละ ทุกครึ่งหนึ่งอันนั้นครึ่งหนึ่งเนี่ย
โอ้
มีเดียมแรเลยเนี่ย
ตับไหมตับ
แม่ดูเสียงแนว
มา
มีเดียมแรเนาะ
เชฟเลย
สุดยอดเลยเนาะ
เปิดกับใบตองหอมใบตองเนี่ย
มันก็ใบตองให้กลิ่นใบตองมันขึ้นมาหน่อย จะได้กลิ่นของใบตองนิดหน่อย เข้า ซึมเนื้อเข้าไปน้อย ลงกลุ่มยังก็ลงกลุ่มยัง
ตับ burn สักหน่อยไหมตับ
เบิร์นสิ
เบิร์นนิดเดียวครับเดี๋ยวจะไปหวาน
มีตับ burn ด้วย
พริกไหมเนี่ย เลือก
อีกสิ
ทุกกันหนึ่งอันนั่นหนึ่ง
ดูครับ
นุ่ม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 
มีเดียมแรพี่
ว้า เนื้อฉ่ำครับ
เดียมแรเนี่ย
นี่
วันนี้รั
ปาติโท
นสันด้วยพันมืดวันนี้
นี่ เบิร์นเหมือนใบตองจะหอม
ครับเบิร์นมากไม่ได้เลยมันจะไม่หวาน
นี่ นี
เบิร์นพอห่ดเฉย
สเต็กกลางทุ่ง
จะทันอยู่
วันนี้พาพี่พน้องมาบรรยากาศจังหน่อยเนาะพันมือเนาะ
อ๋อจังหน่อย
เปลี่ยน
หนีมุมบ้าน มาอยู่มุมทุ่ง
เปลี่ยนชีวิตแนวหากินนะครับวันนี้ออกมาล่าอาหารทิ้งโตวันนี้
ไม่รู้แล้ว
ฮะ สุดยอดเลยเนาะ ไม่ถ้ากองข้าวหนูเลยเนาะหม้อเลยเนาะฮะ
เฮ้ยเราไปดิฟแบบนี้เหรอ คุณชอบดิฟไหม
ไม่ไปด่าแต่ชาติเลย
เบิร์น
พี่พาคนเฒ่าไปซื้อ หมูทำลาบเอาไหมลาบ
เออ
ใช้ได้ไหม อ้าวสวัสดีครับ
ไอตาลีจ้า
สวัสดีปิก้าครับปาปิก้า
กลิ่นหอมถึงนู่นไง
แม่มีปืนด้วยมีปืนตู้ตู้เลยว่ะเฮ้ยนี่จักบาทวะ
600
670
อ๋อตกปลาปลาเนี่ย
ครับ ไอ้ยา
โอ้
แล้วเราเติมน้ำมันมั้ง
ก็ยังดีเลยนี่
เอาเบิร์นไปอีกก่อน
ต้องเอานั่นทีเดียว ที่มันแทกเนื้อน่ะ
อืม
น้ำมันน่ะ
อะไร
มันจะฉ่ำเลย
ลาย
กูจะได้เนาะหาอะไรเหรอ
ไม่ได้เลย
เบิร์น
ได้เสือเบิร์นอย่างนี้เนาะ
อืม
เขียวไว้ไหม
ลาย
ทุกไม่พอ เพราะดาดกำลังดีเนาะ
ไหน เดี๋ยวดัดให้ข้างในมันมีเนื้อแดงอยู่
นี่ตกปลาสดน้อยนั่น
ไหนลองต้มปลา น้องออฟ3 โลหน่อยดิ
อย่างดี พันตับพันตับพันตับแล้วพอ พันตับพันตับ
จอดเลยจอดเลย
ไหนชอบ
เยียบ ดู
ชอบไม่นี่เลยว่าชอบ
ต้มปลาครับ
ชกทำหมาอยู่แถวนี้มั้ยทำในบ้านไม่ได้
ก็กินนี่แหละอร่อย
ไหน ต้องเบิร์นดิ
ไอ้เต๋า
มา
ไอ้เต๋ามันมา
มา
ครับหมู
เนี่ยมันฉ่ำข้างในอย่างดีหน่อย
สวัสดีกล้องก่อน
สวัสดีกล้องก่อนสวัสดีกล้องก่อน
สวัสดีกล้องก่อน
สวัสดีกล้องก่อน
ครับขอบคุณครับกินเลือดเด็บครับ อร่อยแซ่บ
เออเนี่ยนี่แหละดังเลยเนี่ย
ชัวร์ชัวร์
ยันไล่ออกมา
กินจูกล้องด้วย เออ
ครับสวัสดีครับ
เอ้าแม่มึงไม่บอกกูเหนียวมีไม่บอกไอ้บ้าเอ้ย
มาไหนเกียวย่านี่เกียวย่าท่วมยัง
ตัวยาบดกระฟัง
ท่วมยัง
นี่เชื่อมแล้ว เชื่อมแล้ว
ย่าน่ะท่วมไหมเหรอ
กลับไปมัน ยาสูงอยู่ ยาง่อยไว้เลย
กระบฏกระบฏก็ไม่ไปหาแล้ว
บวชไหน
กระบฏแล้วที่ก็
โอ้
ละอะไรว่าถูก นี่ไง
ต่อไปครับ
เจ้านำ ตัวมั้ง
ท่วมนี่
ไหนมาจะใส่ดิน
อยู่ข้างบนตั้งแต่ทิน
ขึ้นบน
วันนอนนอนไม่ได้
โอ้โอ้นึก
เอาเอิญเดี๋ยว
เฮ้ยรูปนี่มั้ยเนาะ
นี่พวกไอ้ทะลุหมด
มันเป็นกี่คนเนี่ยไอ้กินนี่เลย
ไม่ต้อง
นี่ ดี
แม่ต้อยว่าได้เป็นแขกรับเชิญหนึ่งวัน
ว้า
ไอ้กินไปตองนิดหนึ่งพอดีเลย
ครับอ่ะ
โอ้ยหิวข้าวอ่ะ แม่นเพิ่งวางจอยไป เดินไปเก็บเดินมาก่อนเขาเลย
กิน
อิ่ม
200 180
รถสามคัน
อะไร
นี่เดี๋ยว
มันนั่นน่ะ
ยังมาก
ได้หลายเดี๋ยว
ลูกค้าพิเศษแล้วพี่
ไม่
เนี่ยบางคันว่าคือกับบางคันดีกว่า
เนี่ย บางคันเห็นหน้าไปเนี่ยยิ้มเลยนะ
โอ้ยิ้ม
จัดให้เลยเนาะ
เจ้ากูกินอยู่นี่เห็นไหม
เห็นดอก
เห็น
เห็นมาโชว์
นึกไปเรื่องเนี่ยปอ
โชว์กินก่อนตอนหนึ่งเร็วๆมาโชว์หน่อยคำโอ้คำโอ้หน่อยคำโอ้คำโอ้ละเมียน
ไม่รู้เรื่องหรอก
คำใหญ่
ละเมียน ปั้นใหญ่ๆกินข้าวเหนียวกักข้าวเหนียวใหญ่ๆนั่นแหละ
ยัด
เลย
ไม่ได้พ่นน้ำมันไว้เลยนะเบิร์น
คำโอ้คำโอ้
ตับดิ้ง
เอาต้องจอใจ
ไอ้หนุ่มดูเบิร์น
เนี่ยยังนุ่มเนาะ
ถ้าเป็นต้นมันสวยเลย
หวายน้ำมันมันจะเยอะมั้งหน่อย
ลอง
ยังชอบมั้งฮะ
ชอบกินเนี่ย
ไหน
เฮ้ยนูนมันตัดหญ้ามันไปยัง
ไปแล้ว
นูน
ไปแล้ว
อยู่นั่นนี่
จิ้มไม่พอดอกนั่นเนี่ย
เอ้อีแป้งนี่แม่ผม
นี่จะเอ๊ะโคตรหวานเนี่ย
เพื่อมาทำน้ำข้าวโพด
ไม่ยังแพงมึงข้าวโพดตอนนี้
เบิร์นตอนใหม่ก็เบิร์น
กูไปซื้ออะตัว
เบิร์นใช้ได้
ถ้าแกะ
มันปีด
ร้อยหนึ่งถ้าไม่แกะ80
ยิ่งเบิร์นยิ่งนุ่มเนาะ
กูรามปิดก็ทิ้งวิ่งไปเอาโดนแขน ให้ลูกค้าเลย
ลงทุนไปที่ไหน เรื่องมาอะไรอย่าง
ก็พักมาด้วยแต่ว่าข้าวโพดอยู่นี่เพิ่มธุระแล้วกูรู้ธุระเลย
ก็สวย
จะไปวันไหนล่ะ
เออดูเออพรุ่งนี้แล้วตอนนี้วันตัดสินเด็กแม่งสู้ไหวอยู่
ไปวันไหน
ตอนแล้วข้างแก้
เห็นแล้ว
อะไรเรา
ดูแล้วโทรมาหา
พอแล้วนะไม่พอแล้วเว้ย
แต่ต้องพรุ่งนี้
อ่ะเนี่ย
นี่หวะ
ก็มันตับดิ
นี่ไงตับ
พี่
แล้วเธอปุ๊บไปนี่เหรอ
ไอ้แก๊สมันถังกระป๋อง100 กว่าบาทแล้วนี่ก็100 กว่าบาท
รถ
ว่า100 บาทเลยสั่งมาเขาได้นะ
แค่แรงแค่มือละลาย
เดี๋ยว
เจ้าพันตับนี่
อย่าไป
ไม่เป็นน้ำมันคนเนาะ
เอากิน ว่าเข้าจะได้กินเองเลย
ต้องฝาหลวมไหม
ถ้ามี
หงายเนาะ
ถ้าถือมาที่ขวดใหญ่หนึ่งหรือขวดน้อยหนึ่งมาจริงๆนะฉันวะ
สปายจะขวดไหมน้อง
มีอยู่กลางหนึ่ง
เดียวอะ
น้องแกมีอยู่กลางหนึ่ง
แม่นาวสปายมาล้างคอสองขวดเนาะ
ต้องปรับชวดเองขวดน้อยหนึ่งไปบอก
เอาครับผักชีมา
แต่แกไม่ใช่แฟนมันแท้โฟย
คุกกันพริก
ฮะ
ถ้าแฟนมันแท้โฟว้ายสองวันเลย
ใจเลย
โอ้ทีมงานเยอะพันมือจะวุ่นวายตะบาแตกเลย อย่าเลยยังไม่ยิ่งก็ไม่อยากให้เข้าใกล้อยู่
ถอยมาไกลเนาะ
นั่นเนี่ย
ไอ้สัตว์บ้าแตกวุ่นวายเลย
เดินมาครึ่งทางเลยเว้ยเนาะค่อนทางนะอย่าพอปีเดี๋ยวถึงอย่าง น้องพันมือ
เทศก็ถึงแล้ว
ใกล้แล้วเดี๋ยวนี้สุดยอดแล้วจวนแล้ว
จวนเลยเดี๋ยว ตายหลังจากเทศแต่ทีนี้ปลาทางปลาทางหนูเกี้ยวเลยเนาะทีนี้
หลังจากเทศ ต้ม โอ้
ไม่ใช่พันมืดวางมือต่อ เพราะเราเทศเราก็ยาวต่อ
ไม่ดีหน่อยปีนี้พระบอกว่าไม่มีเทศ
นั่นเนี่ย
ไม่ใช่เทศไปอีกต่ออีกปีหนึ่ง
โอ้
เอาเสียงช่องลงน้ำอะไรมาเนี่ย
ต้องน้ำหมด
ไป เดี๋ยวนั่งเดี๋ยวนี้จะพักก่อนครับ ไปอย่าปิดคลิปเลยครับไปครับสวัสดีครับ
ครับ
ปิดง่ายๆอย่างนี้แหละพวกฉัน
เนาะพูดแล้วมา
ไม่ใช่น้อยๆนะเนาะ ฮะ ไอ้ก้อนก็เนื้อก็ใช้ได้นะพอได้อยู่นะ ไอ้วันที่พี่ถ่ายไว้นะเฮ้ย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  ผมยังไม่ได้หยุดอัดด้วย